สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมวัดไหล่หินหลวงค่ะ หรือวัดเสลารัตนบพตารามนะคะ วัดสำคัญเก่าแก่ของจังหวัดลำปางที่มีอายุหลายร้อยปี จากหลักฐานทางด้านโบราณ จารึกและตำนานต่างๆ ได้กล่าวถึงวัดไหล่หินในอดีตว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางศาสนา มีหลักฐานว่าในปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัดไหล่หินสมัยนั้นยังเป็นอารามเล็กๆ มีพระภิกษุสามเณรมาอาศัยบวชเรียนเป็นจำนวนมาก ในตำนานการสร้างวัดได้กล่าวอ้างถึงพระมหาป่าหลายรูปซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ถือธุดงควัตรเป็นหลักปฏิบัติในการสืบทอดพระศาสนา แต่มีพระมหาป่ารูปหนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาคือ พระมหาป่าเกสรปัญโย ครูบาศีลธรรมเจ้า จากคำบอกเล่าที่ได้เรียบเรียงไว้ในหนังสือประวัติวัดไหล่หิน ที่ทางวัดได้จัดพิมพ์กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า ท่านพระมหาเกสรปัญโยเป็นพระนักปฏิบัติ นักศึกษาศาสนธรรมคำสั่งสอนอันยิ่งยง ท่านมีความรู้แตกฉาน สามารถเขียนและแต่งธรรมได้วันละมากๆ เล่ากันว่าวันหนึ่ง ได้มูลเหล็กจานเต็มกะลามะพร้าว ซึ่งหาใครเสมอเหมือนไม่ได้เลย นอกจากนี้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติสมณธรรมอย่างจริงจัง โดยปฏิบัติอยู่ที่ถ้ำฮางฮูจนจิตเป็นสมาธิได้ญาณสมาบัติอภินิหารเป็นอัจฉริยะ ด้วยจริยวัตรของท่านจึงทำให้มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธา ไม่เพียงแต่คนในท้องถิ่นแต่ได้เลื่องลือไปถึงถิ่นอื่นๆ จนถึงเมืองเชียงตุง ซึ่งตามประวัติกล่าวว่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง ได้มาสร้างวิหารที่วัดไหล่หินหลวง ต่อมาภายหลังเจ้าบุญยวาสวงมานิตได้มาสร้างโบสถ์รวมทั้งผู้คนจากในชุมชนและที่อื่นๆได้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดไหล่หินให้มีสภาพสมบูรณ์ ความสำคัญของวัดไหล่หิน นอกเหนือจากเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดลำปางแล้ว ยังเป็นสถานที่เก็บคัมภีร์โบราณที่ผู้คนทั้งในและนอกชุมชนเข้ามาศึกษาและคัดลอกกัน ปัจจุบันคัมภีร์ส่วนหนึ่งที่ชำรุดเสียหายไป แต่ยังมีบางส่วนที่คงสภาพดีและเก็บรักษาไว้ในโรงธรรมของวัด คัมภีร์โบราณของวัดเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนา ที่แสดงให้เห็นความสำคัญของวัดไหล่หินในฐานะที่เป็นแหล่งศึกษาพระธรรมในสมัยโบราณ พบว่ามีเอกสารโบราณที่มีอายุเก่ากว่าเจ็ดร้อยปีเศษ จารเป็นภาษาบาลี ตัวอักษรล้านนา ซึ่งจารไว้เมื่อปีจศหกร้อยหนึ่ง หรือพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ชื่อคัมภีร์ สกาวะกนนี มีทั้งสิ้นเจ็ดผูก จำนวน สามร้อยหกสิบสี่ หน้า ในวัดไหล่หินยังมีโบราณสำคัญต่างๆมากมาย อาทิวิหารโถง โบสถ์ เจดีย์ ซุ้มประตูโขง และโรงธรรม ซึ่งนับเป็นโบราณสถานสำคัญทั้งในด้านความเก่าแก่และมีคุณค่าทางด้านศิลปะที่แสดงออกถึงความสามารถในเชิงช่าง การสร้างสรรค์ความงามในด้านโครงสร้าง สถาปัตยกรรมและการประดับตกแต่งด้วยคติความเชื่อและการใช้ประโยชน์ของชุมชน วิหารโถงเป็นวิหารแบบล้านนาขนาดเล็ก ขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว เก้า เมตร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประธาน การประดับตกแต่งวิหาร มีการประดับทั้งภายในและภายนอกเป็นภาพและลวดลายต่างๆ ประวัติการสร้างวิหารหลังนี้ มีบันทึกไว้บนแผ่นไม้ที่ท้องขื่อในวิหารกล่าวว่า ในปีจศหนึ่งพันสี่สิบห้า หรือพศสองพันสองร้อยยี่สิบหก พระมหาเกศรปัญโย เป็นประธานพร้อมด้วยเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง และศิษยานุศิษย์ได้สร้างวิหารนี้ขึ้นในปีกดไกเดือนห้าเป็ง ไทยเต่าสงา จากรูปทรงสันนิษฐานว่าคงมีการปฏิสังขรณ์ให้คงอยู่ในสภาพเดิมมาหลายยุคหลายสมัย เนื่องจากชาวบ้านสมัยนั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับข้อห้ามในการรื้อถอนอาคารสิ่งก่อสร้างทางศาสนา หากผู้ใดละเมิดจะพบกับความหายนะ จึงทำให้วิหารหลังนี้ได้รับการอนุรักษ์ตลอดมา ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานวิหารหลังนี้ไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เรียนเชิญพุทธศาสนิกชน มาทำบุญกันได้นะคะที่วัดไหล่หินหลวง ตำบลไหล่หิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นวัดสำคัญและวัดเก่าแก่ของจังหวัดลำปางค่ะ มาชมภายในวิหารกันนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ สถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย